ที่พระองค์ตรัสว่ามันเป็นตถตาก็คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น อนัญญตตาไม่เป็นอย่างอื่น มันจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ เกิดแล้วก็ต้องดับ เกิดมาแล้วดับแล้วก็เกิดใหม่ ก็วนอยู่อย่างนี้ เราจะเข้าใจเหตุและธรรมมันเกิดมาจากเหตุอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ก็จะแบบอ๋อมันก็เป็นอย่างนี้แหละ พอสุดท้ายเวลาเราไปอยู่กับใคร ก็จะเกิดความเข้าใจว่ามันก็เป็นคนอย่างนี้แหละ เราก็จะไม่เกิดความคาดหวังอะไรกับใครมากมาย เราก็จะรู้ว่าอ๋อเขาเป็นของเขาอย่างนี้ เราก็จะไม่เก็บ อารมณ์คนอื่นมาเป็นทุกข์เราจะไม่เก็บนิสัยคนอื่น มาเป็นทุกข์ แต่ถ้าจะเป็นสมัยก่อนก็จะแบบทำไมคนนี้เป็นอย่างนั้นทำไมคนนั้นเป็นอย่างนี้ทำไมเขาไม่ทำอย่างนี้ทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้น พอเขาไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังแล้วก็จะหงุดหงิดไม่พอใจ สุดท้ายใครทุกข์เราทุกข์ ยิ่งคนใกล้ตัวยิ่งแบบว่า ทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้ แต่พอสุดท้ายเราฝึกหัดปฏิบัติไปเฝ้าสังเกตไปเราก็จะเกิดความเข้าใจใหม่ว่า อ๋อเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้น นะเราก็เป็นของเราอย่างนี้ นะ มันก็เป็นอย่างนั้นแล้วเราทำไมเราต้องไปถูก ก็จะ นี่แหละสุดท้ายพอเราเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร หรือเข้าใจเรื่องของเหตุปัจจัยเรื่องของความเป็นธรรมดาแล้วเนี่ย ทุกข์ในจิตในใจเรามันก็จะค่อยๆบรรเทาเบาบางไปจนหมดสิ้นไปในที่สุด